ที่ได้ยินว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปลองเธอยังไม่ชัวร์สิ่งที่เขาว่ามันอันตราย Yeah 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 แต่เธอไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคนแค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก You know it what you want และฉัน
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE
Jorin 4EVE ค่ะ
Aheye 4EVE ค่ะ
Taaom 4EVE ค่ะ
Hannah 4EVE ค่ะ
Mind 4EVE ค่ะ
Punch 4EVE ค่ะ
Fai 4EVE ค่ะ
ช่อง 7 HD และ บริษัทกันตนา ร่วมกับ ยาสีฟันซอลส์ กาแฟอาราบัตสปีด เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหญิงพนันจนมุมตำรวจเลยแก้ผ้าสู้ โจรโลเลชิงทรัพย์แล้วกลับวิ่งไปวิ่งมา เปิดพิสดารเมนูประหลาดยิ่งกว่าผักบุ้งไฟแดงแต่ไม่ใช่ผักบุ้งลอยฟ้า จับตาดูตำรวจปล้ำทอมกลางวันแสกๆ
อยู่เฉยๆ
เรื่องปวดหัวของตำรวจเมื่อเจอพยานใบ้
โทรศัพท์ เห็นโทรศัพท์เขาเหรอ
ภัยร้ายบนรถเมล์เมื่อผู้หญิงโดนลวง เหตุเกิดเมื่อพลเมืองดีช่วยตำรวจล้วงก้นค้นยาบ้า
หลายร้อยเม็ดแน่เลยค่ะเนี่ยค่ะ
ผมขอตรวจค้นบ้านคุณยายหน่อยนะครับ
พบที่ซ่อนยาบ้าที่ใหม่ซ่อนได้เฉพาะผู้หญิง
ไม่มี ยาบงยาบ้าไม่มีที่นี่
เอางี้แล้วกัน
มาดูของฝากที่คนรับไม่อยากได้
ผมไว้แล้วกันเดี๋ยวผมไปบอกเขาเองนะครับ
เรื่องนี้หวาดเสียวล้วงก้นสาวค้นยาบ้า
ผมร้อยเอกชุติวัฒน์เหลืองวิไล รองสารวัตรสืบสวนสน.บางกอกน้อยก็นำกำลังลูกน้องเนี่ยไปค้นบ้านหลังนึงซึ่งเป็นแม่ค้ายาบ้า
เจ๊คนนี้ครับเป็นเจ้าของบ้านที่ตำรวจมาค้นยาบ้าตำรวจค้นเจอยาบ้าในบ้านส่วนหนึ่งแล้วเหลือแต่ที่ตัวเจ้าของบ้านนี่แหละครับตำรวจอยากจะจับให้อยู่หมัดแต่ไม่มีตำรวจหญิงมาด้วยก็ไม่รู้จะค้นตัวยังไงก็ต้องหาผู้ช่วยละครับ
อุ๊ยคุณตำรวจคะดิฉันช่วยค้นให้ไหมคะ
ส่วนคุณพี่คนนี้แกเป็นแม่ค้ามายืนมุงดูอยู่แกหมั่นไส้เจ้าของบ้านคนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยอาสาช่วยคุณตำรวจค้นตัว
ดิฉันรู้นะคะตำรวจนะค้นผู้ต้องหาหญิงไม่ได้ช่วยค้นให้ไหมคะ
พอดีเลยครับกำลังหาคนช่วยพอดีงั้นค้นเลยครับ
ค้นเลยนะคะ
ครับครับ
ดูสิยืนดีๆไม่ต้องบีดล็อกหน้า
ช้าๆครับ
ฉันน่ะหมั่นไส้คนนี้มานานแล้วค่ะแหมทำเชิดหน้าสายทำใส่ทองเส้นโตๆค้ายานี่เอง ดิฉันดูในทีวีนะคะเขาซ่อนไว้ตามจมูกค่ะจมูกค่ะ
อันแน่รู้ซะด้วย ส่องใหญ่เลยครับ
ดูสิ เอ๊ก็ไม่มี หูแน่เลยค่ะไหนดูสิ
<laughs> รู้ดีจริงๆนะเจ๊
ดูในทีวีเจอค่ะ
ครับครับเบาๆเบาๆ
ก็ไม่มีไหนดูข้างนี้สิ ข้างนี้ก็ไม่มี อุ้ยปากแน่เลยค่ะอ้าปากสิอ้าปาก อ้ากว้าง
ๆเบาๆนะครับ
กระดกลิ้น
ค้นจนทั่วก็ไม่เจออะไรจนแกหันไปเห็นอะไรตุงๆอยู่ที่ก้นเจ้าของบ้านแกตื่นเต้นมากจนอุจจาระราดตุงเต็มก้นแต่แม่ค้าแกคิดทันทีว่า
อุ้ยคุณตำรวจขาเจอแล้วค่ะเนี่ยค่ะก้นเนี่ยค่ะตรงเลยค่ะเนี่ยค่ะโอ้ยตรงเลยค่ะดิฉันว่าต้องซ่อนที่เนี่ยโอ้โหหลายร้อยเม็ดแน่เลยค่ะเนี่ยค่ะ
มันใช่แน่เหรอครับ
ชัวร์เลยค่ะชัวร์เดี๋ยวดิฉันล้วงเองนะคะ
ครับครับ
เนี่ยชัวร์
แกจับข้างนอกไม่พอแกล้วงมือเข้าไปข้างในเพื่อสัมผัสกับหลักฐานให้จะจะ
โอ้โหนั่งทับไปซะเละชอ
เละสิพี่อุจจาระทั้งนั้นนี่ครับกว่าจะรู้ก็ตอนนี้แหละ
ทับไปค่ะเนี่ยซ่อน เจอแล้วค่ะเจอแล้ว เฮ้ยคุณตำรวจค่ะขี้ค่ะ
วงแตกละครับตำรวจได้ยาบ้าส่วนป้าก็เลยได้รางวัลความแจ๋นไปเต็มมือเลย
คุณตำรวจค่ะโอ้ยขี้ค่ะเนี่ยโอ้ยตกใจขี้ค่ะ
แม่ค้าค้นไปสักพักหนึ่ง ก็ไปเจอก้อนตุงๆที่บริเวณก้นของผู้หญิงมันก้อนใหญ่ ออกมาบอกผมว่า ผู้กองเจอแล้วโอ้โหเยอะเลยสงสัยเป็นยาบ้าตรงเยอะแยะแน่เลยปรากฏว่าไอ้ก้อนตุงไม่ใช่ยาบ้าครับแต่เป็นอึของผู้ต้องหา
โธ่ป้าอย่าเสียใจ ยังไงยังไงโบราณเขาก็ว่ากำขี้ดีกว่ากำตด
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลรองสารวัตรสืบสวนสน.บางกอกน้อยเจ้าของเรื่องค้นยาบ้าเจออึ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปน2ปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพ10242 หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ดพร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์ เครื่องดื่มฉลามผสมกระชายดำ
ปกติโจรชิงทรัพย์ได้ก็จะวิ่งหายไปเลย แต่งานนี้วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ มันเพี้ยนหรือเปล่า ต้องดูละมั้ง
ผมพันตำรวจตรีดุสิตน้อยนาคสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลแสมดำ ขณะที่ออกตรวจอยู่นั้นได้รับแจ้งว่ามีเหตุ คนร้ายชิงทรัพย์
ลุงคนนี้แกเพิ่งเลิกงานกำลังเดินกลับบ้านแต่แกใส่สร้อยทองเส้นเบอร์เริ่มเมียเพิ่งซื้อให้ซะด้วยแถมเงินเดือนเต็มกระเป๋าอีกต่างหากแล้วแบบนี้จะรอดสายตาโจรไปได้ยังไง
เมียส่งมาให้หมด ไป
พอโจรได้ของไปแล้วก็วิ่งหนีไปส่วนลุงก็วิ่งตามสิครับโอ้โหกล้าจริงๆ
หยุดได้แก กูแทงไส้แตกจริงนะมึง
พอคนร้ายหันมาไล่ลุงแกก็หนีครับ
ไปรีบไปครับ
แต่พอคนร้ายวิ่งไปลุงแกก็ตามอีกก็เลยเกิดภาพแบบนี้
จะสู้ได้ไหม ฮะแทงจริงนะเนี่ย สู้แทงจริงนะ รีบไปเถอะ อย่าไปสู้แกเลย
แกกับโจรวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนั้นจนในที่สุดพลเมืองดีก็มาช่วยล้อมจับโจรแล้วก็พาไปโรงพัก ระหว่างสอบปากคำที่โรงพักตำรวจสงสัยอย่างมากว่าทำไมลุงแกกล้าจังเลยไปฟังแกตอบครับ
ทำไมกล้าจังอะไม่กลัวโจรมันซ้อมเหรอ
โจรซ้อมมันสู้เมียที่บ้านซ้อมไม่ได้หรอกครับคุณตำรวจ เนี่ย ถ้าเงินแล้วก็ทองนะกลับไปบ้านไม่ครบนะ บอกว่าโจรมันจี้เอาไปมันไม่เชื่อผมหรอกมีหวังมันเอาผมตาย
อ๋อกลัวเมียมากกว่ากลัวโจรคุณตำรวจฟังแล้วก็เตือนว่าวันหลังนะกลัวตายซะก่อนกลัวเมียดีกว่านะครับแต่พอเมียแกมาก็กระจ่างเลย
ใครทำหัวกูมันอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
เนี่ยนะเมียลุง
ไหนไหนไหนใครมันทำหัวกู
โอ้โหลุงครับลุงกลัวเมียมากกว่ากลัวโจรนะถูกแล้วครับแหมก็เมียแกนะตัวขนาดนั้นดูอีกต่างหาก
อ๋ออยู่นี่เองสร้อยอะอยู่ครบไหม อยู่นะไม่ขาดไปสักข้อเลยนะแล้วเงินเดือนอยู่ครบไหมอยู่ทุกบาททุกสตางค์ไหมอยู่แน่นะครบแน่นะไม่ครบมึงตาย
โอ้ยเป็นผมผมก็กลัวโอ้โหน่ากลัวกว่าโจรตั้งเยอะสยอง
เพราะภรรยาแกตัวใหญ่มาก พอมาถึงโรงพักก็พูดว่าไหนไหนใครทำผัวฉัน ถึงได้รู้ขึ้นว่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แม้ลุงเมียดุขนาดนี้ถ้าเป็นผมหนีเมีย ตามโจรไปเลยดีกว่า
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีดุสิตน้อยนาคสารวัตรสืบสวนสน.แสมดำเจ้าของเรื่องกลัวเมียยิ่งกว่ากลัวตาย
เราเคยได้ยินแต่ผักบุ้งลอยฟ้าแต่เรื่องนี้ไปดูผักบุ้งลอยเต๋ากัน
ผมชื่อธนาวุฒิกนกเงินวงศ์เจ้าของเรื่องผักบุ้งไฮเทคเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมากับตัวเองนะฮะจะมีการตั้งบ่อนเล่นการพนันกัน
พอทราบว่ามีการตั้งวงไฮโลตำรวจก็บุกจับต่างคนก็ต่างหนีบางส่วนก็หนีไปได้ แต่ชายคนนี้ครับแกตกใจวิ่งหนีมามือก็คว้าอุปกรณ์เล่นไฮโลแบบครบชุดมาด้วยพอมาถึงบ้านหลังนี้เห็นห้องครัวเข้าแถมในห้องยังมีอุปกรณ์ทำผักบุ้งไฟแดงอยู่แกคิดออกทันทีครับ
ลูกเต๋าลูกเต๋า
ใส่อุปกรณ์ไฮโลลงไปแล้วก็ผัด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 กะเอาผักบุ้งกลบไว้แล้วแกก็ตั้งหน้าตั้งตาผัดสุดฤทธิ์ พอคุณตำรวจตามมาทันก็ถามว่า
เห็นพวกเล่นไฮโลวิ่งมาแถวนี้บ้างเปล่า
ไม่เห็นทำกับข้าวอยู่เนี่ย
คุณตำรวจเองมาถึงก็เกือบจะเชื่อแล้วนะครับแต่พอหันมาเห็นลูกเต๋าที่อยู่ในกระทะก็เข้าใจแล้วครับ
ผัดอะไรอ่ะ
ผัดผักบุ้งเอ๊ะเซาซีอยู่ได้เว้ย มันร้อนเอ๊ะ
นั่นแน่ปฏิเสธหน้าด้านๆแถมตีมือตำรวจซะอีกแน่
ก็บอกแล้วไงว่ามันร้อนเอ๊ะเซาซีอยู่ได้เว้ย
มีทั้งถ้วยทั้งลูกเลย ไปโรงพัก
คุณตำรวจ
ไปโรงพัก
ยังไม่เสร็จเลยครับ
แหมผักบุ้งไฮโลจานนี้ท่าทางคงจะอร่อยดีนะพี่ทั้งถ้วยทั้งลูกแบบนี้ยังปฏิเสธส่งไปให้สารวัตรชิมแทนเชลที่โรงพักละกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหงือบไปดูผักบุ้งก็เห็นลูกเต๋าโผล่มาอันนั้นอะไรน่ะไม่รู้ปฏิเสธไงก็เลยได้จับตัวควบคุมไปโรงพักดำเนินคดี
เอาผักบุ้งเข้ามาผัดกับลูกเต๋าอย่างนี้เจ้าของบ้านกลับมาเขาจะกินข้าวกับอะไรล่ะเนี่ย
ขอขอบคุณคุณธนาวุฒิกนกเงินวงจากกรุงเทพเจ้าของเรื่องผักบุ้งลูกเต๋า
เรื่องนี้ตำรวจปล้ำทอมกลางแจ้งกลางวันแสกๆ
ผมจ่าสิบตำรวจสุนทรเนื้อระบุญเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.ฉลองกรุงได้ข่าวว่ามีการลักลอบเล่นการพนันนะเข้าไปจับ
เมื่อวงไพ่แตกนักพนันก็วิ่งไปคนละทิศละทางสาวทอมคนนี้โดนตำรวจหนุ่มวิ่งไล่ตามโดยไม่รู้เลยว่าเจ๊คนนี้เขาเป็นผู้หญิงพอตำรวจไล่ตามมาทันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนแบบนี้ครับ สาวทอมคนนี้แกก็สู้ขาดใจตำรวจคิดว่าเป็นผู้ชายก็ออกแรงปล้ำเต็มที่เพื่อจะจับให้ได้ คุณตำรวจนะไม่เอะใจเลยครับเพราะสาวทอมแกไม่ร้องสักแอะไม่ใช่อะไรหรอกครับร้องไม่ไหวเพราะคุณตำรวจแกเล่นจับปล้ำซะจุกร้องไม่ได้เลยครับยิ่งเงียบคุณตำรวจก็ยิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายแน่ๆเลยปล้ำซะสุดฤทธิ์กว่าจะมารู้ก็ตอนนี้แหละครับ
พี่
อะไร
ไอ้นั่นมันเป็นผู้หญิงพี่
นี่นะเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วทำไมไม่บอกพี่ล่ะเมื่อกี้
แหม มึงเห็นตำรวจเขารอหน่อยไม่ได้เลยเงียบเชียวนะมึง
เตะปากแตกเลย
เห็นกูไม่หล่อสิถึงจะเตะปากกูเห็นกูไม่หล่อสิถึงจะเตะปากกู
โดนแซวซะแล้วงานนี้เล่นเอาเขินไปทั้งคนปล้ำคนโดนปล้ำละครับ
เอาแล้วคุณทำไมไม่บอกเราว่าคุณเป็นผู้หญิงก็พี่ปั้มหนูอย่างเดียวเนี่ยหนูจะพูดได้ไงอ่ะพี่ปั้มอย่างเดียวเลยหนูก็พูดไม่ออกที่จริงแล้วเราก็จะจับเขาเหมือนผู้ชายเขาเป็นผู้ชายเหมือนกันเลยลักษณะคล้ายๆกันเลยเขาก็เลยก็ต้องจับกุมเขาอ่ะ
งานนี้ดูแล้วคนอื่นอาจจะพอเชื่อว่าคุณตำรวจแกไม่รู้จริงๆว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าเมียแกน่ะคงจะเชื่อยาก
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจสุนทรเนื้อนาบุญเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.ฉลองกรุงเจ้าของเรื่องตำรวจปล้ำทอม
พักอีกครั้งเดี๋ยวกลับมานั่งดูต่อครับ
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย Car for Cash
เรื่องนี้มีดีที่ใบ้ แค่นี้
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทอาชนัยแสนสุขครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสมุทรปราการครับผมก็บอกว่าก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยก็หืดกระหอบขึ้นมาแจ้งที่โรงพักบอกว่าหมวดครับหมวดเนี่ย มีคนลักมือถือผมไปเนี่ย
ชายคนนี้เขาแจ้งตำรวจว่าโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ในรถหายไป
แป๊บเดียวเองอ่ะโอ้โห
แล้วไม่ได้ล็อกรถเหรอ
ระหว่างที่ตำรวจกำลังรับแจ้งเหตุอยู่นายคนนี้ก็เดินมาเลยครับ
ไปไม่น่าหายนะโทรศัพท์ ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกด้วย
อะไร เป็นอะไร ฮะ พูดไม่ได้ เป็นใบ้
อ้าวเป็นใบ้แล้วแกเดินเข้ามาทำไมแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ ฮะ โทรศัพท์ เห็นโทรศัพท์เขาเหรอ มีคนเอา
ทั้งตำรวจทั้งเจ้าทุกข์ก็ช่วยกันตีความอยู่พักใหญ่ก็พอจะสรุปได้ว่าแกเห็นว่าใครขโมยโทรศัพท์ไปแถมรู้ด้วยว่าคนร้ายอยู่ที่ไหนพอสรุปได้ตำรวจก็ให้แกไปชี้ตัวพอไปถึงพยานใบ้ก็ชี้ตัวนายคนนี้เลยครับและเมื่อตำรวจเข้าไปถามแกก็ตอบแบบนี้ครับ
โทรศัพท์อะขโมยไปเปล่า ชื่ออะไรอะ เอานี่เป็นใบ้แล้วเนี่ย
อ้าวตายละครับพยานก็ใบ้ผู้ต้องสงสัยก็ใบ้อีกคนเจอสองใบ้อย่างนี้คุณตำรวจของเราก็ใบ้ไปด้วยล่ะครับ
อ๋อพอไอ้นี่ก็ใบ้นี่ก็ใบ้เอาไปใบ้ที่โรงพักดีกว่าไป
แต่ยังไงก็จับไว้ก่อนแล้วนะเดี๋ยวค่อยหาทางเรียนภาษาใบ้เอาทีหลังจะได้สอบสวนกันรู้เรื่องแต่กว่าจะรู้เรื่องก็เมื่อยมือแน่ๆเลย
จะพูดอะไรก็ไม่พูดนะครับก็แอะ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 ก็เลยสรุปว่าก็เลยดำเนินคดีไอ้คนใบ้นั้นไปครับใบ้ทั้งคู่ครับร้อยเวรก็เลยใบ้เหมือนกันครับ
งานนี้ผู้ต้องหาก็ใบ้ พยานก็ใบ้ ตำรวจก็ใบ้ พิธีกรเห็นทีจะต้องใบ้ไปด้วย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทอาชาในแสนสุขพนักงานสอบสวนสภอ.เมืองสมุทรปราการเจ้าของเรื่องใบ้เจอใบ้
เรื่องนี้สาวๆต้องดูภัยใกล้ตัวโดนล้วงบนรถเมล์
ดิฉันชื่อจงกลนีบุญนาคแก้วจากกรุงเทพค่ะ ดิฉันทำงานอยู่ที่สำนักงานส่งเสริมงานตุลาการที่กระทรวงยุติธรรมอาคารศาลอาญานะคะ เหตุการณ์วันนั้นก็อยู่ใกล้ๆช่วงเทศกาลใกล้ๆเทศกาลสงกรานต์นะคะขึ้นรถไปลงที่เพชรบุรีตัดใหม่ วันนั้นก็เหมือนกันทุกวันคือรถแน่นมาก
นายคนนี้เป็นโจรเขาขึ้นรถเมล์สายนี้เพื่อที่จะกรีดกระเป๋าพอแกเลือกเหยื่อได้ก็ลงมือเลยครับกระเป๋าใบเบอร์เริ่มท่าทางจะสมบัติเยอะ นานครับ กรีดเสร็จเรียบร้อยพอล้วงปั๊บก็เจอเลย ปืนฉีดน้ำอันเบอร์เริ่มเลยครับผิดหวังครั้งที่หนึ่งไปแล้วก็ล้วงใหม่สิ ถุงน่องครับใช้แล้วซะด้วยแม่พกอะไรกันนักกันหนาถุงน่องใช้แล้วก็ยังพกอีกแกก็เลยตัดสินใจล้วงต่อจะเจออะไรอีกดูครับ ซวยครับซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรก็ไม่ได้แถมยังไปเจอผ้าอนามัยอีกหมดกันของขลังที่ลงไว้ก็หนีหมดแกก็เลยล้มเลิกแผนการกระเป๋าใบตั้งใหญ่แต่พกอะไรก็ไม่รู้
จับกระเป๋าดูข้างๆก็รู้ว่าโดนกรีดก็เลยเปิดกระเป๋าดูว่า อะไรหายไปบ้างในกระเป๋าก็ตกใจรีบจับกระเป๋าตังที่แบบมีตังอยู่ที่กระเป๋ากระโปรงอะไรเงี้ยแต่โอเคโล่งใจว่า เงินยังอยู่
แม้พอดูเรื่องนี้แล้วกลัวจัง เดี๋ยวก็พกผ้าอนามัยขึ้นรถเมล์กันเป็นแถว ผู้หญิงพกน่ะยังพอได้ ผู้ชายพกล่ะเป็นเรื่อง
ขอขอบคุณคุณจงกลนีบุญนาคแก้วจากกรุงเทพเจ้าของเรื่องหลวงบนรถเมล์
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหญิงนักพนันจนมุมตำรวจเลยแก้ผ้าสู้
ครับผมร้อยตำรวจเอกอิทธิพลอินทมาศนะครับรองสารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมีคดีหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านซึ่ง เล่นการพนันกันบ้าง
พอตำรวจไปถึงวงพนันก็แตกกระเจิงสาวคนนี้วิ่งหนีเข้าสวนตำรวจก็ไล่ตามมาติดๆ พอจนมุมเท่านั้นแหละครับสาวนักพนันแกก็หัวไวเล่นไม้นี้มันซะเลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยตำรวจจะเข้ามาปล้ำฉันตำรวจจะ
แกแก้ผ้าครับแล้วก็ตะโกนว่าตำรวจจะปล้ำตำรวจจะปล้ำเอาตายแล้วว่ะคุณตำรวจก็ตกใจสิครับแกเป็นตำรวจมือใหม่ซะด้วยตามจับอยู่ดีๆไงกลายเป็นคนจะปล้ำเขาซะนี่จะจับก็ไม่กล้าจับไม่รู้จะเอายังไงแกก็เลยตะโกนบ้างครับ
ช่วยด้วยผมไม่ได้ปล้ำมันครับช่วยด้วยผมไม่ได้ปล้ำมันครับ
ช่วยด้วยตำรวจจะเข้ามาปล้ำแล้วช่วยด้วยตำรวจมันเข้ามาแล้ว
ผมไม่ได้ปล้ำ
ต่างคนต่างแข่งกันตะโกนมันก็เลยวุ่นวายไปใหญ่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยตำรวจเข้ามาปล้ำฉัน
ช่วยครับผมไม่ได้ปล้ำมันครับช่วยด้วยครับ
สักพักคุณตำรวจผู้ใหญ่แกก็ตามมาทัน
ตำรวจ
เฮ้ยหยุดมึงเป็นตำรวจมึงร้องให้ช่วยทำไมอ๋อผมไม่พี่ช่วยผมเป็นพยานผมไม่ได้ปล้ำมันครับ อ้าวแก้อีกแล้ว สองครั้งแล้วทีนี้คราวก่อนก็ไม่รอดคราวก่อนก็ไม่รอดแล้วคราวนี้แก้ทำไมอีก
โธ่ก็นึกว่าพี่หมวนไม่มาเห็นพี่คนนี้หน้าใหม่ เฮ้ยไม่ work เลย แก้ผ้าฟรีอีกแล้ว
แก้ฟรีจริงๆด้วยแก้กี่ทีก็โดนจับคราวหน้าก็คิดมุกใหม่สิน้องแก้อยู่ได้คุณตำรวจใหม่เขาตกใจหมดเลย
แต่วิธีการเขาคือเพื่อจะให้หลบหนีจากการจับกุมคิดว่า หลังจากถอดเสื้อผ้าแล้วตำรวจร้องแล้วตำรวจไม่กล้าที่จะจับกุมเขาก็ต้องจับมาเพราะเราเห็นอยู่ว่าเล่นจริงๆเนี่ย
โชคดีที่ตำรวจคนนี้แกยังหนุ่ม ถ้าแก่แล้วก็หัวใจล้มเหลว
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกอิทธิพลอินทมาศรองสารวัตรสืบสวนสภอ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องแก้ผ้าสู้ตำรวจ
พักอีกสักนิดเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเบรกสุดท้ายครับ
ช่วงสุดท้ายสนับสนุนโดย กาแฟอาราบัสสปีด 3 in 1
เรื่องนี้พบที่ซ่อนยาบ้าที่ใหม่ ซ่อนได้เฉพาะผู้หญิง
ผมพันตำรวจโทกรุงไกรเป็นเพ็ง สารวัตรสืบสวนสน.ร่มเกล้าได้ไปทำการตรวจค้นยาเสพติดในชุมชน ในเขตสน.ร่มเกล้า
ตำรวจได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากพลเมืองดีว่าคุณยายบ้านนี้ลักลอบขายยาบ้าตำรวจก็เลยมาค้น
ขออนุญาตครับคุณยาย ผมขอตรวจค้นบ้านคุณยายหน่อยนะครับพอดีผมได้รับรายงานมาว่ามีการขายยาบ้าที่นี่ครับ
ไม่มี ยาบงยาบ้าไม่มีที่นี่
คุณยายแกปฏิเสธเสียงแข็งแต่ก็ยอมให้ค้นแต่โดยดี
มีไหมล่ะ ฉันบอกไม่มีไม่มีอ่ะ
หมู่ข้างบนมีอะไรไหม เจอครับ เดี๋ยวค้นตัวคุณยายดูอีกที ขอความร่วมมือนิดนึงครับ
ขออนุญาตนะคะยาย ได้เลยค้นเลย
แกต่อให้ค้นตัวด้วยค้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอตำรวจก็หน้าแตกไป
มีไหม
ถ้าไม่มีอะไรผมก็รบกวนคุณยายแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
ไปพวกเรากลับกัน
ขณะที่กำลังจะกลับนั้นโทรศัพท์ก็เกิดดังขึ้นอีก พลเมืองดีรายเดิมนั่นแหละครับด่ามาตามสายว่าทำไมโง่อย่างนี้ยาบ้าได้อยู่ใต้ราวนมยายคุณตำรวจก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะมันจะหนีไว้ได้ยังไงแต่ก็สั่งให้ตำรวจหญิงลองค้นดูเป้าหมายคือใต้ราวนม
ฮะอยู่ใต้ราวนม คนบ้าอะไรจะซ่อนยาบ้าอยู่ใต้ราวนม จ้า เดี๋ยวไปตรวจสอบคุณยายดูอีกทีนะใต้ราวนมนะ
ใต้ราวนมเหรอ
ไปช่วยกัน คุณยายครับขออนุญาตอีกทีครับผม ขออนุญาตตรวจสอบอีกทีครับ
คุณยายคะขออนุญาตอีกทีค่ะรบกวนอีกทีนะคะ
อะไรกันเนี่ย
คุณยายขออนุญาตอีกทีนะคะให้ความร่วมมือหน่อยนะคะ
ก็ไม่มีไม่มียังจะมาค้นอีก
ให้ความร่วมมือหน่อยนะคะครั้งเดียวเองนะคะ
ขอความร่วมมือนิดนึงครับคุณยาย
โอ้โห
โอ้โหแกเล่นเอาสกอตเทปแปะยาบ้าแล้วเอานมยันยานปิดไว้ทำไอ้ยานจริงแล้วก็ทำไม่ได้นะครับเนี่ย
เป็นแผงเชียวไหนเปิดดูอีกข้างดิ
ค่ะ
โอ้โหเพียบ
ค่ะ
เก่ง
คุณยาย
ทำได้ไงเนี่ย
เก่งจังเลยฉันซ่อนมา20 กว่าปีแล้วฉันยังไม่เห็นมีใครจับฉันได้เลยเก่งจริงๆเลย
โอ้โหนี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวคนอื่นอย่าคิดเอาอย่างนะครับของแบบนี้มันเลียนแบบกันยาก
ให้เปิดนมลักษณะมันยานใหญ่นะฮะยานใหญ่ ครับก็เลยเปิดขึ้นมาปรากฏว่าก็เจอยาบ้าซ่อนอยู่ในใต้ฐานนมทั้งสองข้างโดยใช้สกอตเทปใสแปะอยู่แล้วก็นมซึ่งยานอยู่ก็นมทับอยู่
ยายโดนเขาจับไปแล้วเนี่ยอย่าลืมฟ้องกลับนะ ที่ตำรวจเขาจับนมยาย
ขอขอบคุณพันตำรวจโทกรุงไกรเปลี่ยนเพ่งสารวัตรสืบสวนสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องยาบ้าใต้ราวนม
เรื่องนี้ไปดูของฝากพิสดารที่เมียฝากแล้วผัวไม่อยากได้
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกสุรการธานีรัตน์ตำแหน่งสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับคดีทำร้ายร่างกายที่ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารักเรื่องหนึ่ง
รปภ.นายนี้กำลังยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็มีสาวคนหนึ่งมาหาบอกว่าจะขอเข้าไปพบกับแฟนหนุ่มของตัวเองให้ได้
ยามฉันขอเข้าไปพบแฟนฉันหน่อยนะแฟนฉันอยู่บริษัทเนี้ย
อ๋อไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นกฎของทางบริษัทห้ามบุคคลภายนอกเข้านะครับ
ฉันมีเรื่องจะปรึกษาเขาจริงๆนะวันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ยังไงผมก็ให้เข้าไม่ได้ครับ
ทำไมลานิดเดียวเองนะยามนะ
นิดเดียวก็ไม่ได้ครับถ้านายรู้เข้าผมตายเลยครับ
สาวแกก็ตื้อคุณยามอยู่นานแต่ด้วยความที่ยามแกเป็นคนเคร่งครัดกับระเบียบเป๊ะไม่ว่า
แป๊บเดียวก็ไม่ได้ครับ
นะปล่อยฉันเข้าไปเถอะ
จะพูดขอร้องยังไงคุณยามแกก็ไม่
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้เถอะนะยามนะฉันเข้าไปแป๊บเดียวเองเดี๋ยวกลับออกมาแล้ว
ยอมให้เข้าไปข้างในท่าเดียวแต่ด้วยความสงสารทนลูกอ้อนไม่ไหวแกเลยหาทางออกให้แบบนี้ครับ
เอางี้แล้วกัน ถ้าคุณมีเรื่องด่วนนะครับฝากผมไว้แล้วกันเดี๋ยวผมไปบอกเขาเองนะครับ
ไม่เป็นไรดีกว่ายามให้ฉันเข้าไปหาเขาเองดีกว่า
ฝากผมไว้ดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องหนักเรื่องเบาผมรับฝากมาแล้วครับ ฝากผมไว้เลยครับ
แน่ใจเหรอ
ครับแน่ใจครับ
พอคุณยามรับปากแบบนี้น้องแกก็ฝากเลยครับมาดูของฝากแกกัน
คุณแน่ใจแล้วเหรอ
ครับแน่ใจครับ
ฝากได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องครับ
คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับมั่นใจครับ
งั้นโอเคฝากแม่เขาด้วยนะ นี่นะเอาให้ได้เท่านี้เลยนะอย่าให้น้อยไปกว่านี้
โอ้ย
ฝากพามากันไปเต็มๆรับฝากไปเลยพี่คุณยามแกทั้งเจ็บทั้งงงของฝากแบบนี้มีด้วยเหรอครับเจ็บจัง น้องผู้หญิงก็ต้องเสียค่าฝากเป็นค่าปรับคดีทำร้ายร่างกายส่วนแฟนหนุ่มก็คงดีใจที่ของฝากไปไม่ถึงแกแต่ฝ่ายยามนี่สิครับสงสัยเกลียดของฝากไปตลอดชีวิตละครับ
เขาก็ ถามย้ำแล้วว่าฝากได้ไหมรปภ.ก็ยืนยันว่าได้ทุกอย่างหรือเปล่าก็บอกว่าได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าเขาทำได้จริงๆ ก็ฝากเตะไปหนึ่งครั้ง ก็เจ็บตัวไปครับ
ถ้ามีใครฝากอะไรให้ผม ผมไม่รับนะ เดี๋ยวเจอแบบนี้ เสียว
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกสุรการธานีรัตน์สารวัตรจราจรสภอ.พระประแดงเจ้าของเรื่องเตะผ่าหมาก
ช่วงโหวตคดีเด็ดโดนใจกับยาสีฟันซอลขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242 หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ด ลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการทุกสัปดาห์
วันนี้ทางรายการมีกาแฟอาราบัสสปีดมามอบให้กับคุณตำรวจสน.ดินแดงครับ อย่าลืมนะครับขับขี่ปลอดภัยง่วงไม่ขับครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับรายการคดีเด็ดและผมพิสิทธิ์กิรติการกุลได้ใหม่เสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
A 4EVE. Yeah. See me at the top 'cause I pop so so. I'ma take it all and they can't say no. I'm still getting raps from the head to toe. Everywhere I go, make it hot and cold.
I'm too high, too high, yeah. I'ma make it higher.
ถ้าจะคือแม่จะไม่คลิกก็ลาแต่จะบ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 ะเบร